จริงๆไม่อยากจะเล่นนะ พอดีไม่ค่อยว่าง จะต้องไปแฟบทุย โอเค วันนี้ก็ปล่อยมุกแป๊กไปอีกมุกนะฮะ ก็ Amnesia The Dark Descent part ที่สอง ไปต่อกับ ไปต่อกันเลยนะครับ โอเค วันนี้อยู่คนเดียวไม่มีแขกรับเชิญ จบเลยงานนี้ โอเค ที่เราเราต่อกันอยู่ตรงนี้สินะ ไปทางไหนต่อ ไปไหนต่อ เฮ้ย ตะเกียง ในที่สุดมันก็มาแล้ว กด กดใช้ไง F เหรอ เยส ได้ตะเกียงแล้ว โอเค ครั้งนี้ก็กลัวไม่กลัวอะไรทั้งนั้น อันนี้มีหินเหรอ ไปไม่ได้ ข้างในเลยเนี่ย ห้องนี้มีอะไรไหมนี่ นี่ไงประตู สวิตช์เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเชี่ย อ๋อ ไฟโอ้ จะมีอะไรไหม ยี่น่ากลัวชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรอะ เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ย โอเค ต่อเลย โอ้ ไม่อยากแคสแล้วอ่ะ ไอ้เชี่ย อุ้ย นี่ร้อน เฮ้ย เพิ่งออกมานะ กูอยากอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลย เฮ้ย เงาอะไรอะ เงือบดิ เงือบ เงือบ เชี่ย ไฟดับ เลิกเถอะงานนี้ น่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย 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 เว้ย ว่าไว้แค่ตอนมีเพื่อนดีไหมเนี่ย แม่งน่ากลัวชิบหาย ใครก็ได้ยืนเพื่อนดี ไม่เอาผี เขาไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นนะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ากลัว เฮ้ยโอ้ มืด เชี่ย กูเลิกได้ไหมเนี่ย ไม่เอาแล้ว เฮ้ย กูได้ละ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ โอ้ย เฮ้ยไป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  ปิดเลยสัตว์ มันอาจจะอยู่ในตู้นั้นก็เป็นได้ ถ้าไฟถ้าถ้าตะเกียงหมดกูเลิกทันที เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ กูว่าไว้ต่อกัน part หน้าดีกว่าแม่ง ชิบหาย เฮ้ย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  ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น โอเควันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุย มาปอดแหกไปตอนนี้ จุดไฟดิ เอ้าไม่จุดเหรอจุดไม่ได้ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย ไปทางไหนต่อใครรู้บอกที กูไม่อยากรู้หรอก <laughs> จะได้ไม่ต้องเล่น หรือว่าในห้องนั้นมีประตูกูไม่ได้สังเกต เปล่า เกมนี้มันหลอนที่เสียงจริงๆ ห้องนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลิกเลิกเลิกครับเลิก งานนี้มีเลิก โอเค <laughs> ต่อกันครั้งหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย